สวัสดีครับพวกผมรุสตี fishing ทัวร์อีกแล้วนะครับหลังจากไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ก็มาตกปลานะครับ วันนี้มากับ น้าบอลครับ วันนี้ ก็มาลุยคลื่นกันที่เกาะหนูนะครับ วันนี้ ดูนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้คลื่นถือว่าใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีผลงานอะไรไหมนะครับ วันนี้ก็ ปลามาแค่คันเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมผลงานกันเลยครับ ตอนนี้ย้ายเข้ามาข้างในแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือน้ำลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับ ตรงนี้จะกินไหมครับ เอาไปข้างนอกไม่กินเลยครับ ไม่มีวี่แววกระตุกกระติกเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมผลงานเลยนะครับ ว่าจะมีผลงานให้ดูไหมนะครับ วันนี้ โอเคครับ ไปตกปลากันเลยครับ ลงเบ็ดกันเลยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะมีปลาไหมนะครับ เมื่อกี้มีปลาตอดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะอยู่ไหมนะครับ ดูกันนะครับว่าเฮ้ยปลาอยู่เว้ย ลองวัดดูนะครับ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนนะครับ อ่าเสียดาย โอ้ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> หัวหายเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ โอ้ ยิ่งปลาไม่กินอยู่ด้วย มาลองดูกุ้งแคบกันนะครับ กุ้งตัวลายๆเนี่ยครับเราชอบ ไปหลบไปฮะกูเราให้โผล่ตัวจะไป ตอนนี้ก็เข้าหมู่กันมาข้างในอีกนะครับ ย้ายกันไปย้ายกันมาย้ายกันเหือกแห้งหมดแล้วนี่ครับท่านผู้ชม
อ๋อตะวันเลยครับผมตะวันเลยครับ นี่นี่วิ่ง โอ้ น่าจะหนึ่งกิโลได้นะครับผม
อืมได้มาเลยครับท่านผู้ชมไซส์โอเคเลยนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลได้ครับตัวนี้ มาได้ที่เสาพงพางครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับอย่าตกคลองนะครับ ปั้มมาตั้งวันแล้ววันนี้ไม่กินเลยครับมาได้ตัวนี้ตัวเดียวครับ
พอได้ไม่กี่ตัวดิ
ไม่ไม่ตอดให้เลย เอ้ย อ่ะพอดับตั้งตามังตอนให้เรื่อยหยัด มาลองดูอันนี้ท่านผู้ชมลงกินลงกินอยู่นะแต่ไม่ใครทัน ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับหน้าบอลนะครับไซส์เท่ากันเลยครับของผมเมื่อกี้
ประมาณไซโลครับผม
อ่านี่ก็ตกเย็นแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรอชมผลงานต่อไปกันเลยครับ
ครับ
อืม อะไร นางจ้อนะครับอืม
ดูลักทุเลมาก
แต่นางจ้อมาเพิ่มมาอีกตัวนะครับหมานจริงๆครับนี่คนนี้
นี่
ของผมไซส์ของผม
ไฟฝ่ามือครับผม
ของผมตัวเดียวก็ ตัวเดียวแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ หลังจากนี้ก็เงียบยาวเลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ได้ตัวนั้นมาก็เงียบไปเลยครับเงียบหายไปเลยไม่รู้ว่ามันไปไหน แต่ว่าหน้าบอลก็ได้ไปหลายตัวแล้วแล้วนะครับวันนี้ นี่นะครับ งานในวันนี้ เอาตัวเป้งๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีตัวต่อไปอีกไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกต่อเลยนะครับ ไปรอบรอบรอบ โอเคครับ ได้เวลากลับเข้าฝั่งกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็มืดมากเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวก็ไปสรุปผลงานกันบนฝั่งนะครับ ก็มาสรุปผลงานกันนะครับ วันนี้ก็ได้ปลามาทั้งหมดก็ห้าตัวนะครับ
หกหกตัว
โอ้นะโอ้ก็
อ่า
อีกตัวไปลบอยู่นะ
นี่
อ๋อ เอ้ย อีกตัวเหรอ อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ครึ่งเหรอ
เอาต่อเลย
<laughs> ก็ได้ปลามาทั้งหมดก็หกตัวนะครับ เป็นเก๋าไซส์ใหญ่นะครับปีบิ๊กสองตัวนะครับ
ไปดู ไปดู
ไซส์ขนาดโลได้นะครับ
เดี๋ยวจะชั่งให้ดู
ครับเดี๋ยวก็จะชั่งให้ดูนะครับว่ามัน อ่าสองตัวนี้จะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อ่างจอนะครับ
ไปป่า
อ่าไซส์ก็ฝ่ามือแล้วก็ไอ อ่างจออีกตัวครับ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นอ่างจออีกตัวแล้วก็ข้างปานหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ต้องต้องต้องนับด้วยไหมเนี่ย
นับ
นับด้วยไหม
นับนับ
นับเหรอ
เป็นปลาเหมือนกัน วันนี้มันไม่ค่อยกินเท่าไหร่
<laughs> วันนี้ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถือว่ายังได้อยู่นะครับวันนี้ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ฝากนะนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคครับเราก็ลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ